อากาศ วันที่16หลังวันที่16นะครับเนาะแอดมินก็ได้มาตามช็อตเด็ดของปู่นะครับเนาะก็ตามต่อได้ครับเด้อ
เอาเขาเฮ็ดจังซี่
ผู้ใดเต้นก็บ่คือปู่เด้อนี่เต้น
เขาเฮ็ดแบบนั้น
เขายกว่าเขากำเขาว่า
เขากำมันสั่น
เขาดีใจเขาว่าเขาได้เขาเฮ็ดจังไทยเด้อไทยเด้อเขาเฮ็ดจัง ถ้าอะไรทามาฉันตัว อ้าวมาดีคัก ดีคักดีนะ เอา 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 มันคืออะไรคือมาเฮาดูละมึง
ยิ้มแล้วรวยครับ
ไอ้มันคือเฮา
ดีใจน้ำปูอะไรครับ
เออไปจังขันนะ
ยิ้มน้ำสำลันไหมปู
เลยใจคักเขาไปกัน
ครับ
ยกมือสาธุว่าฉัน ด้วยบนบารมีเอาที่ผักขาวเขาปูตา กำลังช่างปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราช เออไม่ยังอีกบ่
เสียงยังดังเนาะปู
ต่อไปคือได้เฮ็ดพระทั้งกระจาย แห้งสิกระจายไปทั่วบารมีแห้งสิแก่กาหลายไปหนึ่งเด้อเด้อ ให้เข้ากันเฮ็ดช่อยกันทำช่อยกันสร้าง บารมีเขาก็สิได้เกิดแล้ว
ครับ
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ เมื่อนี้ก็ได้หลายก็ดีพ่อไปช่องเบิ่งเด้อกระเป๋าผู้ใดกระตุงก็ดี กระเป๋าตุง มีแต่ถวายน้อยน้อยเราไม่มีค่าน้ำมันรถเมียบ้านอีกแล้ว
ก็บ่หูใจ
หาเลยก็บ่เห็นปู่สบาย
น้ำไหลน้ำไหล เอามารีบก็มูแถวเนาะ ถวายน้อยน้อยรถ
ป้าเด้อปู่
มาแต่เด็กกว่าหมู่เนาะพอเนาะ
ป้าชมแต่มาแต่พ่อคุ้มครู กะว่าเห็นหูเมียคือเก่าบาด มาแต่เช้าจนดึก มาคักมากเลย เอ้าพ่อสิให้ค่าน้ำมันเมียที่ดักไว้เติมท่า
โอ้ยสาธุสาธุ
มาค่ามาเมื่อไหร่ ป้าที่เธอมาเป่าพ่อตักแต่เช้าข้าวค่ำนะ ถวายน้อยลอยลง เมื่อเติมน้ำมันเมียบ้านกับว่าไม่ มาเราไปตาริโต
ใกล้สิเบิดละพอเอ้ยละมันก็ได้
โอ้คือได้ให้ค่าน้ำมันอีกคือได้ให้ค่าน้ำมันอีกคือเขาหนัง เอาตั้งขาทักครั้ง พ่อถึงไปนั่งเอาเมื่อนาราผู้ไร้โชคหวานอะไร
<laughs> ว่า
ตัวว่าได้ดักเรา
ว่าจะมีว่าปูแบบเนาะ
ตัวว่าได้
น้ำเหี้ยกวางบ่ปู
ที่โกงพ่อว่าได้หรอก พ่อผู้หมดมาหลัก ตัวพ่อว่าได้หรอก ว่าอะไรคือเก่า ชอบว่าเหมือนอะไรกระเป๋าใครไม่มีบ้าง อีนั่งกองกอยทางหลายๆกอง
เออ
ไปนั่งคือหลายๆหัวจักว่า พ่อแม่จ๋า แต่ว่าก็ได้บอกเขาคือเก่า
จ้า
เพราะว่าได้แต่เก่าโมง
จ้า
ไม่แน่ไปบอกนะเขาจังได้
จ้า
ออกเองเลยพอขั้นอีพอว่าชอยตายแท้ อีนั่งกองกอยว่า บานนี้ว่าตายห้องว่าฉันเสียงไหลเสียงเลย
นกเจี๊ยบเป็นห้องค่ะก็
เราเกียบจักได้ว่าได้ห้องว่าฉัน
ดีใจน้ำมู
เอาดีใจได้เขียนให้แต่เขา จักแน่ เขียนให้เขาขัดด้วยเขาอ่ะ
จ้า
เขียนให้เขา
โค้งสุดท้ายเลยเด้ปูนั่งนั่งกันอยู่ค่ะเด้ปู
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะปู
ท่านพ่อว่าบอกแต่ว่าได้หลาย
คักอยู่ปู
ได้แต่ว่าได้หลาย อย่าพาว่าบอกกันนะว่า บ้านเลขที่เขียนเตือนเท่าไหร่พ่อกันยังว่าใครว่าไม่ค่าบ้านค่ารถบ้านที่16ให้ไปเรียงคิวเอาเดี๋ยวบ้าน เสียจวนบ้านเลขที่เท่าไหร่อีนางนกเจี๊ยบห้องขึ้นว่า90
เนี่ย
90
ปูก็จับได้
เนี่ย
แม่นแต่ปู
90ครับผม
ชะบอกอัจฉริยะ
อัจฉริยะ
ว่ามันธรรมดาเด้อ ผู้เหมือนนั่นแหละกำลังเรียนอยู่ คักแน่นะพ่อค่ะ
กินน้ำมะพร้าวยามเลยก็หัวม่อนขึ้นเลย
เอาออกมาถือลูกมือนะวันว่องนะลูกเลขศูนย์มันกะว่อง
จ้า
มาอีหลีปู
พ่อกะเราอีหลีว่าล่ะ
แม่นจ้า
อยู่ถ่ายหมู่ของปู
พ่อกะเราอีหลีแล้วล่ะ วันที่16โค้งสุดท้ายพ่อบอกว่าใครไม่มีค่ารถค่าบ้านค่าน้ำมันค่าอะไรไปเอากับเสียจวน ไปเฮียงคิวกันเอา บ้านเลขที่เท่าไหร่อีนางนกเจี๊ยบห้องขึ้นมา90
ปูจับได้
ได้เงี้ยขากไปว่ะ
ยิ้มคักแม่ปู
พ่อก็อยากบังได้พ่อก็ทำท่าว่าทำไมมันมีห้อยถาม
เออ
ฝันเห็นว่า ถามมันคืออะไรมันคือ35เห็นไหม เห็นบ่ไปเอาพระทั้งกระจายคือเห็นบ่
แม่ปู
อีร่างราเห็นเก้า เห็นทีเห็นสามเพราะว่ามันว่าไม่ทีพ่อก็ยังว่า ให้เอาออก ถามห้อย ถามห้อยเราเป็น35
เอากับสามหาเลขถูกมาเด้
ว่าเห็นว่าว่าเห็นว่า25
253มาเด้ถูกของ
แม่นดีเนี่ย
ถามห้อยอยู่ห้างละ
โอคันดีกว่า
เอ้างานวนเวียนถามเราแต่งขันหาเรา
FC
คักแม่ปูเลยยางก้นปูก็บอก
โอ้รับขันเลย
เอ้ารับขันกันเด้อข้าว่า
FC
FC เสียเอกครับผม
FC เขาบอกเสียเองทำไมมันมีบางๆ
มันยังไม่นิ่งจะปู
เอ มันว่าท่าน
พรุ่งนี้เขาจะเยอะหน่อยปู่
แต่ทำไมอันนี้มันสีแดงหลายหลายว่าถือว่าตาลายวะน้อง
อันนี้อันเก่า
คือปูว่าเขียนสีแดงหรือแดง
กำลังจะได้ที่อยู่นะ
ของข้างงวด
ต้องรอสองมือปู่
เออมันต้องรอหรอกเขาเอามาให้แล้ว ง่ายกันคือตัว
ยากกัน
เอาลูกหลานพ่อปวดคือหนังเนี่ยถ้าอ่อนพ่อหลายคุณ ถ้าอ่อนพ่อรอหลาย มาคักมากไง อีพ่อ ท่านว่าไหนอีพ่อตายคักคัก แก๊สกะเมื่อว่ามีหันก็เติมแก๊สอีพ่อเอ้ยมาพ่อรามาน ท่านอีพ่อบ่ชอยตายแท้แน่น้องว่าจัน เอออันนี้ฉายบุญของเสียเก็บตกอันนี้เขาเรียกว่าเก็บตกเก็บให้มันหมดนะ
ท่านสมัยจะ
เออต้องเก็บเงินมาให้หมดไม่หมดไม่ได้นะเดี๋ยวพ่อตอนนะ คักมากนะ
พ่อตอน
เอาใครไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานนะถูกต้อง
ปูเท่าไหร่เมื่อได้ปู
เออ มันมาเหมือนไงผู้ใดสิว่ามันสิ มันไหลมาคือทางน้ำยาวยาวคือปูหลังแตกเห็นไหมปูหรือชี้หลังแตกถ้าเรากำลังช่างก็ยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้จากบอก ทิ้งสถานแห่งนั้น เออมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้มั้ยอันไหนลูก
สวดเสริมดวงจ้ะ
เออถามว่า มาคือสวดแต่หัวปี ยานบ่ท่าน
สวดได้เลยจ้ะปู
ยานบ่ท่านเมายานโมแท่งคิ้วมันแห้งเสียอังอยู่พุ่นน่ะ มันเสียอังไว้หนา เออสวดเสริมดวง เออของอีนางแตงโมลูกโตมาเร่อว่ะเนี่ย
จ้ะบอก
อันนี้เสียเองครับ
ใช่เอง
อันนี้เสียเอกว่ะ
จ้ะ
ของเสียเอกมาสวดเสริมดวง ให้อีพ่อตากับอีพ่อผาขาวสวดให้แหน่ว่าท่าน
ครับ
แต่เมื่อนี้ทำไมมันค้างงานแล้ว มันยังเหลือเวลาอีกยาวไกล
ครับ
เอาพอติดสวดให้ดอกว่าเลยคือดอก
ครับ
ได้คือเก้านั่นละ
ครับ
ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานคือเก้านั่นละพ่อไหวแล้วกัน เพียง เพียง บ่เพียงกันวันไหน
อืม
ขั้นเพียงเขาว่าเลขเป่า
อืม
มันมาเพียงวันไหนล่ะ
ของเกียรติแตงโมจ้ะปู
อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโต มาเลย ลูกโตมาเลยอีนางแตงโมดูก่อน สวดเถิมหวังคือกัน ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานก้อนมือสิแท่งคิ้วเอามาให้ก้อน เบิ้งลักษณะต่อไปท้ายหนา คือสิยากไปหนาลูก สิได้เรื่องคิ้วสวย เบิ้งสถานอากาศ เออต้องดูสถานการณ์เขาว่าเนาะสถานการณ์ เอาหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเราได้ไม่บุญความต่างมาชัวเติมดวงอันไหนว่ารับว่าดีกับพัดกับพายออกให้ไม่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หวานให้เงินได้น้องให้ทองไหลมา นั่นคือจะไหลมาเด้อ ไหลมาแต่เงินนั่นล่ะ ไม่ยังอีกว่ะ แล้วไป แล้วกับพักกันว่ามึงยัง
ค่าน้ำมันเดี๋ยวปู
ถ้าเอาค่าน้ำมันอีกแล้วว่ะ
ครับผม
แต่เต้นกับว่าได้จ้างพ่อจักบาทได้พ่อเต้น
โอ้บริจาคมาปู
ค่าโตพ่อกับว่าได้
ได้อยู่ดอก
เอ้าหางอีนั่งหลากเป็นยังคือได้พ่วงมาได้ ถ้าพ่อคือว่าได้พ่วงมาได้
อ้าว
เป็นยังคือว่าได้พ่วงมาได้
เฮ็ดมาไว้ให้ปูมันพวงมาลัย
พวงมาลัยดอกมาลีนี่
โอ้
ยสิได้ซื้อไว้ปู
ว่ามันธรรมดาได้พวงมาลัยดอกมาลีทักเก้าพวง
เก่าพ่วงมาปูเนาะ
เอามาทักเก้าพวงก็พอหรอ
จ้า
ไม่เอามากมาหรอ เอาดอกมะลิมาจากเก้าพวง
จ้า
แล้วก็ เอาค่ายใช้น้ำได้หรอ เฮ็ดหนังกระตำไม่ค่ายเด้
ครับผม
อีนั่งนกเจี๊ยบพอกะว่าค่ายว่าถูกต้อง เอามาถามที่เก้าบาท ก็สิแต้งค่ายก็ใช้หามานั่งขันหามา
คักแน่ปู
ครับผม
มันก็เลยออกอะไรนะ
935จ้ะปู
เออมันก็ถูกมาบ้างแหละ แม่แล้วออกแต่จังว่าตีว่าแม่เด้อว่าแม่เด้อว่าแม่เด้อบอกได้ไป
เขียนไว้อยู่ปูลูกเขียนไว้อยู่
เด้อ เออรถบักเสียงมันว่าเชียกับไปเบื้องดากแม่เขาว่าท่านเพียนนี่
จ้า
เขาเขาว่าอยู่ดิ
35
เมื่อนั้นพาว่าอยากขี่รถไหนคนว่าเห็นต้องขี่ว่าเราใช่บักเสียงมันเอาใช่บักเสียงมันมันโตหลายหลายลูกอ่ะ
35เองก็
8535
มันถือบ่
ถือ
คือกันแล้วปู
ปู
เราจะว่าพ่อเบาน้ำกลมพ่อเบาแต่ก่อนนี่
8535
เสียงมันแห้งๆอยู่แล้ว
คักแน่คักแน่
เอาละข้าจะแข่งไรพอขี่ได้เฉยเสียกุญแจไว้เลยพ่อจะขับไปเองพ่อกันยังว่า
โอ้ย
เต็มเต็มเลยปู
ไปขี่ให้หนังรถบักเสียเอกขี่ขั้นขี่ขั้นโย่พ่อว่าเสียเปรียบรถดอกนี้พ่อว่า ขี่ขั้นมันไม่ค่ะตัว ทำบักเสียงมันขี่ไปสัก